อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนป หก นะครับพบกับครูแบงค์นะครับงานครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสี่ นะครับเป็นการบวกเศษส่วนนะครับแล้วก็ตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมครับอ่าทั้งหมดมีอยู่สี่ข้อนะครับอ่ามีอยู่สี่ข้อเดี๋ยวครูแบงค์เลือกให้ดูนะครับอันนี้ข้อหนึ่งข้อสองเห็นไหมครับข้อสามแล้วก็ข้อสี่นะครับอ่าซึ่งครูแบงค์จะทำให้ดูสักสองข้อนะครับอ่า คราวนี้การบวกนะครับเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละเห็นไหมครับจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มเห็นไหมครับเลขสองกับสามส่วนสี่บวกกับจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกเห็นไหมครับมันคละกันอยู่จำนวนเต็มกับเศษส่วนเขาเรียกว่า เศษการบวกเศษส่วนจำนวนคละใช่ไหมครับอ่าทีนี้เรามาบวกกันเลยนะครับข้อที่สามนะครับอ่าข้อที่สามครูแบงค์จะพาทำข้อสามนะครับอ่าพาทำข้อสามก่อน ข้อที่สามนะครับยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสิบบวกกับสามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสิบห้านะครับนักเรียนก็ลอกโจทย์ไปครับยี่สิบสาม อ่าเศษหนึ่ง ส่วนสิบอ่าส่วนสิบนักเรียนก็ใส่ไปครับ บวก บวกสามสิบห้าอ่าบวกสามสิบห้า สามสิบห้าเศษหนึ่ง ใช่ไหมครับเศษหนึ่งส่วนสิบห้านักเรียนก็ใส่ไปส่วนสิบห้า อ่า คราวนี้ก็ขีดเส้นระหว่างเศษส่วนด้วยเนาะ อ่าขีดเส้นให้เรียบร้อยต่อไปครับเท่ากับอันนี้ครูแบงค์ลอกโจทย์มานะครับยังไม่ได้ทำอะไรครับเท่ากับอ่าเท่ากับ พอลอกโจทย์มาเสร็จนักเรียนจะเห็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับจำนวนเต็มก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับยี่สิบสามเนี่ยกับสามสิบห้าใช่ไหมครับครูแบงค์ก็จับมาบวกกันครับยี่สิบสามบวกกับสามสิบห้าอ่าใส่วงเล็บไว้ให้มันด้วยก็ได้เราจะได้ไม่สับสนเนาะ ใช่ไหมครับตัวต่อไปเศษส่วนนักเรียนเห็นไหมครับหนึ่งส่วนสิบกับหนึ่งส่วนสิบห้า มันบวกกันไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปหาคอรนอของหนึ่งส่วนสิบกับหนึ่งส่วนสิบห้าก่อนว่าเราจะคูณไปเป็นส่วนเท่าไหร่มันถึงจะเหมือนกันใช่ไหมครับสิบกับสิบห้าเนี่ยมันคูณไปเป็นเลขอะไรเหมือนกันหรือไปหาคอรนอก็ได้นะครับอ่าทีนี้ครูแบงค์พามาหาคอรนอนะครับ อ่าพามาหาคอรนอของสิบแล้วก็สิบห้า อ่าครูแบงค์ขอเขียนเลยก็แล้วกัน ปรับเส้น อ่าสิบ แล้วก็สิบห้าใช่ไหมครับ อ่าอะไรคูณกันได้สิบครับ อะไรคูณกันได้สิบเพราะว่าครูแบงค์จะทำเป็นส่วนเท่ากันเห็นไหมครับสิบกับสิบห้ามันบวกกันไม่ได้ใช่ไหมครับต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับอ่าอะไรคูณกันได้สิบครับสองคูณกับ ห้า ใช่ไหมครับสองคูณกับห้า ต่อไปอะไรคูณกันได้สิบห้าครับสามคูณกับ ห้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคอรนอ อ่า คอรนอ คอรนอก็คือ คืออะไรครับ คือสองใช่ไหมครับอ่าสองคูณสาม แล้วก็คูณห้าอ่าห้ามากี่ตัวครับเด็กๆห้ามาตัวเดียวเห็นไหมครับอ่าห้าตัวนี้เอามาตัวเดียวครับ แล้วก็คูณห้าใส่ตรงนี้ครับห้า เห็นไหมครับห้ามาตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ตอบครับสองคูณสามเป็นหกใช่ไหมครับหกคูณห้าได้สามสิบอ่าเรารู้แล้วว่าเราต้องทำเป็นส่วนสามสิบใช่ไหมครับเราหาคอรนอได้แล้วก็คือเราต้องทำส่วนเป็นสามสิบนั่นเองอ่าทำส่วนเป็นสามสิบ สิบกับสิบห้าเนี่ยส่วนสิบกับส่วนสิบห้าเนี่ยทำส่วนก็คือเป็นสามสิบนะครับทำส่วนก็คือเป็นสามสิบคราวนี้เราก็มาทำส่วนให้เป็นสามสิบครับอ่ะ บวกกับอ่าบวกกับหนึ่ง ครูแบงค์ขอเขียนบรรทัดใหม่ก็แล้วกันอ่าหนึ่ง ส่วนสิบใช่ไหมครับอ่าหนึ่งส่วนสิบคูณอะไรมัน คูณอะไรดีมันถึงจะได้ อ่าคูณ คูณอะไรมันถึงจะได้สามสิบครับคูณสามใช่ไหมครับอ่าคูณสาม อันนี้ก็ต้องคูณสามด้วยอ่าคูณสาม ใช่ไหมครับครูแบงค์ก็ใส่วงเล็บไว้ให้มันก่อนอ่าวงเล็บไว้ให้มัน บวกโอ้ยบรรทัดไม่พอเนี่ย อ่าบรรทัดไม่พอทำไงต่อไปนะครับ เศษหนึ่งส่วนสิบห้าอ่าเศษหนึ่งส่วนสิบห้าอันนี้ อืมกู ครูแบงค์ขอเขียนตรงไหนดีอ่าตรงนี้ต่อก็ได้หนึ่งส่วนสิบห้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง ส่วนสิบห้าอ่าคูณอะไรถึงจะเป็นส่วนสามสิบครับ คูณสองใช่ไหมครับอ่าคูณสองทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้เป็นส่วนสามสิบใช่ไหมครับอ่าเพื่อที่จะได้เป็นส่วนสามสิบ อ่ะ ครูแบงค์ตั้งเบี้ยวแล้ววันนี้เออนะครับคูณสองทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับอ่าครูแบงค์ก็ใส่วงเล็บให้มันหน่อยนะครับใส่วงเล็บให้มันหน่อย เออ ต่อมานะครับครูแบงค์ก็จับบวกกันครับเห็นไหมครับจำนวนเต็มนักเรียนจับบวกกันเลยนะครับเท่ากับอ่าเวลาตั้งเครื่องหมายเท่ากับตั้งให้ตรงเห็นไหมครับ จับบวกนะครับ ยี่สิบสามบวกกับสามสิบห้าไม่ได้ก็ห้าบวกสามก่อนนะครับอ่าห้าบวกสามได้เท่าไหร่ครับห้าบวกสามได้แปดใช่ไหมครับ ต่อไปครับตัวหน้าครับหลักสิบก็คือสามบวกกับสองใช่ไหมครับหรือสองบวกกับสามก็ได้ห้าใช่ไหมครับอ่าได้ห้าสิบแปด ต่อมาบวกกับเศษส่วนตัวนี้ครับ อ่าบวกกับเศษส่วนตัวแรกเห็นไหมครับตัวแรกนี้ อ่าเราก็คูณเลยครับสามคูณหนึ่งเป็นสามใช่ไหมครับสามคูณสิบก็ได้ส่วนเป็นสามสิบใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่ไปครับสามคูณหนึ่งได้สามครับ อ่าได้สาม ใช่ไหมครับ ต่อมาส่วนเป็นสามสิบอ่านักเรียนก็ใส่ไปครับส่วนเป็นสามสิบ อืมส่วนเป็นสามสิบ ต่อไปครับเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับนักเรียนอย่าลืมเอามาด้วยเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับบวกอ่านักเรียนก็เอามาด้วยครับ บวก อ่ะบวกใช่ไหมครับ ต่อไปวงเล็บที่สองครับนักเรียนก็จับคูณครับสองคูณหนึ่งใช่ไหมครับได้สอง สองคูณสิบห้าก็ได้สามสิบใช่ไหมครับอ่าก็ได้ สอง ส่วนสามสิบใช่ไหมครับอ่าได้สองส่วนสามสิบ ครูแบงค์ก็ใส่วงเล็บให้ซะหน่อยนะครับอ่าใส่วงเล็บให้หน่อย อ่ะทีนี้เราได้แล้วส่วนสามสิบเท่ากันแล้วนักเรียนบวกกันได้หรือยังครับ อ่าบวกกันได้แล้วนักเรียนก็ตอบครับตอบ ตอบห้าสิบแปดก็ลอกมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับนักเรียนก็จับบวกกันเลยครับสามบวกสองได้ห้าอ่าได้ห้า ส่วนสามสิบนะครับอ่าส่วนสามสิบ เห็นไหมครับครูแบงค์ก็ใส่ไปครับห้าส่วนสามสิบคราวนี้เขาบอกว่าให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย อ่าให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย ห้ากับสามสิบมีเลขอะไรที่มันหารกันได้ครับเลขอะไรมาหารห้ากับสามสิบได้ก็คือเลขห้าใช่ไหมครับอ่าครูแบงค์เขียนให้ดูก็ได้เอาเลขห้ามาหาร อ่า นี่ครับเขียนให้ดูเฉยๆนะตรงนี้เออเอาเลขห้ามาหาร นะครับ ต่อไป ก็ตอบครับห้าสิบแปด อ่าห้าอะไรได้ห้าครับห้าหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเอาเลขห้ามาหารค่อยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ห้าอะไรได้สามสิบครับห้าหกสามสิบเห็นไหมครับครูแบงก์ก็ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือห้าสิบแปดเศษหนึ่งส่วนหกนะครับก็คือเอามาหารให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่ะทีนี้เราไปต่อข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ตรงนี้อ่าข้อที่สี่ตรงนี้นะครับ ข้อที่สี่ อ่าครูแบงค์เขียนไม่พอเนาะเดี๋ยวขอไป เปิดนะครับเปิดงานอันใหม่เลยก็แล้วกัน รอแป๊บนะครับอ่า อ่าข้อที่สี่นะครับครูแบงค์ทำให้ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวครูแบงค์ขอลอกโจทย์ก่อน อ่าข้อที่สี่คือ อันนี้คือข้อสี่นะครับ จำนวนเต็มสามใช่ไหมครับอ่าแทรกสมการก่อน แป๊บนะเด็กๆนะ อ่าจำนวนเต็มสามเศษ เศษสามส่วนสิบสี่อ่าเศษสามส่วนสิบสี่ครูแบงค์ลอกโจทย์ก่อนบวก เดี๋ยวปรับฟอนต์ให้เนาะจำนวนเต็มสาม เศษสอง อ่าเศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนยี่สิบเอ็ด อ่าได้แล้วโจทย์คืออย่างนี้นะครับ จำนวนเต็มสามเศษสามส่วนสิบสี่บวกกับจำนวนเต็มสามเศษสามส่วนยี่สิบเอ็ดอ่าครูแบงค์ปรับฟอนต์ให้ใหญ่ก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะ ไม่เห็น อ่าประมาณนี้ อ่านักเรียนน่าจะเห็นแล้วเนาะประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคไหมครับข้อที่สี่ครูแบงค์ขอเขียนในนี้นะเพราะว่ากระดาษมันไม่พอนะครับ วิธีทำ นะครับวิธีทำนักเรียนก็เขียนมาเลยครับอันนี้ก็ลอกโจทย์ตัวเดิมครับเด็กๆอ่าลอกโจทย์ตัวเดิม จำนวนเต็มสามเนี่ยนักเรียนก็ลอกใส่มาเหมือนเดิมสิครับอ่าลอกใส่ไปเหมือนเดิมครับครูแบงค์ก็ลอกใส่ไปเหมือนเดิมเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวขอปรับระยะห่างก่อน ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับเท่ากับ อ่าเท่ากับนะครับ จำนวนเต็มสามเห็นไหมครับจำนวนเต็มสามนักเรียนก็เอาสามกับสามเนี่ยมาบวกกันเห็นไหมครับอ่าครูแบงค์ทำเป็นสีแดงให้ก็แล้วกันสี สีแดงเห็นไหมครับ สามตัวสีแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยครับครูแบงค์ก็นำมาบวกกันเห็นไหมครับอ่าบวก สามเห็นไหมครับอ่าใส่วงเล็บไว้ให้มันด้วย โอเคไหม เห็นไหมครับก็นำมาบวกเห็นไหมครับ ต่อมาเศษส่วนครับเศษสามส่วนสิบสี่กับเศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับมันบวกกันไม่ได้ใช่ไหมครับอ่ามันบวกกันไม่ได้ทำไงล่ะ สิบสี่กับยี่สิบเอ็ดไปหาคอรนอครับอ่าครูแบงค์ก็เอากระดาษทดขึ้นมาครับ คิดเหมือนเดิมครับสิบสี่กับยี่สิบเอ็ด อ่ะสิบสี่ อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าจะทำเห็นไหมครับสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดมันบวกกันไม่ได้ใช่ไหมครับส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็ต้องเอาสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดมาหาคอรนอใช่ไหมครับอะไรคูณกันได้สิบสี่ครับสองคูณกับเจ็ดใช่ไหมครับอ่ะสองกับเจ็ดไม่สามารถแตกออกได้อีกแล้วต่อมายี่สิบเอ็ดอะไรคูณกันได้ยี่สิบเอ็ดครับสามคูณกับเท่าไหร่ครับเจ็ดอ่าสามคูณกับเจ็ด มีอะไรที่เป็นคู่กันบ้างก็วงครับวงวงวงอ่าที่เหลือก็เอามาลอกเติมปกติครับอ่าเลขสองแบงก์ก็ลอกมาสอง สามไม่มีคู่ก็ลอกมาครับเจ็ด เจ็ดใช่ไหมครับมันมีอยู่คู่มันคู่ก็เอามาเป็นคู่ครับก็คือตัวเดียวใช่ไหมครับ อ่าเราได้แล้วคอรนอของสิบสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดก็คือสองคูณสามคูณเจ็ดใช่ไหมครับ สองคูณสามเป็นหกใช่ไหมครับอ่า หก เจ็ดได้เท่าไหร่ล่ะสองคูณสามเป็นหก หก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สิบสอง เราได้แล้วครับทำส่วนเป็นสี่สิบสองเห็นไหมครับเด็กๆอ่าทำส่วนเป็นสี่สิบสอง คราวนี้นะครับทำส่วนเป็นสี่สิบสองนักเรียนก็ย้อนกลับมาดูครับอ่าสามส่วนสี่ สามส่วนสิบสี่เนี่ยจะคูณอะไรถึงจะได้ส่วนเป็นสี่สิบสอง ใช่ไหมครับครูแบงค์หาวงเล็บปีกกาก่อนอ่า สามส่วนสิบสี่คูณอะไรครับถึงจะได้ส่วนเป็นสี่สิบสองครับ อ่ะสิบสี่ สิบสี่ หนึ่งเป็นสิบสี่ใช่ไหมครับสิบสี่ สองเท่าไหร่ล่ะเอาเดาสิ อ่ะน่าจะสิบสี่ สามนะลองเดาซิเดาอ่ะเดา เดาครูแบงค์เดาไงอ่ะครูแบงค์เออ ครูแบงค์ขอลบก่อนเปลี่ยนวงเล็บใหม่ อ่ะ เช็คดูซิได้สี่สิบสองไหม อ่ะลองเช็คครับสาม สี่ สิบสองใส่สองทดหนึ่งใช่ไหมครับสาม หนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่เห็นไหมครับได้สี่สิบสองแสดงว่าใช่ต่อมาบวกบวก อ่าบวกตัวต่อไปก็คือสอง สองส่วนอะไรครับ สองส่วนยี่สิบเอ็ดอ่าใส่วงเล็บให้มันก่อน เดี๋ยวครูแบงค์กระดาษมันตก ขอปรับแป๊บ อ่า ใส่วงเล็บนะครับ ก็เป็น สองส่วนยี่สิบเอ็ดอ่า สองส่วนยี่สิบเอ็ดครูแบงค์ก็ใส่ลงไปครับ สองส่วนยี่สิบเอ็ด สองส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ ทำไงทำยังไงครับถึงจะเป็นส่วนทำไงถึงจะเป็นสี่สิบสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคูณได้เท่าไหร่ครับอ่าต้องคูณได้เท่าไหร่ อ้าวเครื่องหมายคูณครูแบงค์ทำไม คูณในวงเล็บทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอปรับก่อนนะ อ่ะช่างมันนะครับคูณเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะต่อไปนะครับต้องคูณได้เท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ดถึงจะเป็นสี่สิบสองครับ อ่าคูณได้สองทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่ลงไปครับคูณได้สองทั้งเศษและส่วน อ่าคูณได้สองทั้งเศษและส่วน อ่าได้ไหมครับ อ่ะดูใหม่นะครับสามจำนวนเต็มสามนักเรียนก็จับบวกกันเหมือนเดิมเห็นไหมครับต่อมาสามส่วนสิบสี่เห็นไหมครับครูแบงก์ก็คูณสามทั้งเศษและส่วนเพื่อให้เป็นส่วนสี่สิบสองเห็นไหมครับต่อมาสองส่วนยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับครูแบงก์ก็คูณสองทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ส่วนเป็นสี่สิบสองเห็นไหมครับอ่ะคราวนี้บรรทัดต่อมานะครับอ่าบรรทัดต่อมาก็เท่ากับ นักเรียนก็จับบวกกันเลยครับสาม สามบวกสามได้หกใช่ไหมครับ แล้วก็บวกอ่าบวกบวกตัวนี้เห็นไหมบวกตัวนี้อ่าบวกตัวนี้เห็นไหมครับ ต่อมาบวกนะครับวงเล็บนี้นะครับนักเรียนก็จับ จับคูณกันเลยครับสามคูณสามได้เท่าไหร่ครับได้เก้าใช่ไหมครับสามคูณสามได้เก้า สิบสี่คูณสามก็ได้สี่สิบสองอ่าเก้าส่วนสี่สิบสองครูแบงก์ก็แก้ครับเป็น เก้าส่วนสี่สิบสองเนาะ อ่าเป็นเก้าส่วนสี่สิบสอง ต่อมายังเหลือบวกเครื่องหมายบวกเห็นตรงนี้ไหมครับเครื่องหมายบวกระหว่างวงเล็บใช่ไหมครับครูแบงก์ก็ใส่ครับบวก อ่าวงเล็บนี้ครับ เราก็จับคูณครับสองคูณสองก็ได้สี่ใช่ไหมครับอ่าสองคูณสองก็ได้สี่ ต่อไปยี่สิบเอ็ดคูณสองใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ดคูณสองก็ได้สี่สิบสอง อ่าได้ไหมครับวงเล็บนี้วงเล็บนี้ เห็นไหมครับเนี่ยวงเล็บนี้ เออได้ตัวนี้ ใช่ไหมครับต่อไปวงเล็บนี้ได้ตัวนี้เห็นไหมครับวงเล็บนี้ตรงกลางเนี่ยได้ตัวนี้เก้าส่วนสี่สิบสอง วงเล็บนี้ได้ตัวนี้สี่ส่วนสี่สิบสองเห็นไหมครับคราวนี้ส่วนเท่ากันแล้ว อ่าส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนก็สามารถบวกกันได้แล้วครับอ่าบวกกันได้แล้ว นักเรียนก็บวกครับ อ่าบวกเลยเก้าบวกเก้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้จำนวนเต็มหกก็ลอกมาเหมือนเดิมครับอ่า เก้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ สิบเท่าไหร่สิบสามส่วนสี่สิบสองอ่าส่วนสี่สิบสอง คราวนี้ตัดได้ไหมเนี่ยสิบสามกับสี่สิบสองเนี่ย เอาแม่สิบสามมาตัดได้ไหมเนี่ยอ่าลองแม่สิบสามมาตัดสิ สิบสามอะไรได้สี่สิบสองเนี่ย อ่าลองลองลองใส่เครื่องหมายหารนะ แบงค์แทรกเครื่องหมายหารก่อน โอ้ย อ่าเรารอแป๊บนึงครับเครื่องช้า อ่าแทรกหารอ่ะอะไรมันหารได้เนี่ยลองเอาสิบสามมาหารดูสิ เนี่ยครูแบงค์จะหารสี่สิบสองเนี่ยได้ไหมเพื่อตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมครับเราจะตอบแล้ว อ่า ลองดูสูตรคูณแม่สิบสามสิอ่าเลขหกเราก็ใส่มาเหมือนเดิมครับหก สิบสาม หนึ่ง สิบสาม หนึ่งได้ไหมเนี่ยอ่าลองดู สิบสาม หนึ่งได้สิบสามใช่ไหมครับสิบสาม สามได้ไหมเนี่ยอ่าลองดูสิ สาม สาม ไม่ได้สิบสาม สิบสามคูณเท่าไหร่จะได้สี่สิบสองอ่ะไม่ได้ก็ลอง คูณดูครับลองหารดูครับอ่ะ สี่สิบสองตั้งหารด้วยสิบสามที่หารลงตัวไหม อ่าไม่ลงตัวนะครับแสดงว่าสิบสามหารไม่ได้เห็นไหมครับหารสี่สิบสองไม่ได้หารสิบสามไม่ได้ มีอะไรหารได้เนี่ยสิบสามกับสี่ สี่สิบสอง ไม่ได้อ่าไม่ได้นักเรียนก็ตอบแค่นี้ครับ ก็ตอบแค่นั้นครับ จำนวนเต็มหกเศษสิบสามส่วนสี่สิบสองนะครับเศษสิบสามส่วนสี่สิบสอง อ่าทีนี้ข้อที่สี่นะคุณต้องเปิดให้ดูก่อน อ่ะอธิบายใหม่นะครับนักเรียนเห็นไหมครับครูแบงค์บวกกันใช่ไหมครับเลขสองชุดก็จับจำนวนเต็มบวกกันก่อนเห็นไหมครับ พอนักเรียนจับจำนวนเต็มบวกกันเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับไอตัวส่วนเนี่ยสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดเนี่ยนักเรียนก็ต้องไปหาคอรนอใช่ไหมครับหาคอรนออย่างนี้เห็นไหมครับสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดเนี่ยไปหาคอรนอหาคอรนอมาได้ก็คือ สี่สิบสองเห็นไหมครับหาคอรนอมาได้ก็คือสี่สิบสองพอหามาสี่สิบสองเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราต้องทำส่วนเป็นสี่สิบสอง ใช่ไหมครับสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องทำส่วนเป็นสี่สิบสอง สิบสี่ก็ต้องคูณได้สามทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะได้ส่วนเป็นสี่สิบสองเห็นไหมครับต่อมายี่สิบเอ็ดต้องคูณสองทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะได้ส่วนเป็นสี่สิบสองเห็นไหมครับบรรทัดนี้อ่าพอได้เสร็จปุ๊บส่วนเท่ากันนักเรียนก็จับบวกกันได้แล้วก็ตอบครับตอบตอบให้ครูแบงค์นะครับ อันนี้ข้อสี่นะนักเรียนก็ลอกลงไปเลยนะครับทีนี้เรามาดูงานนะครับการบ้านนะครับงานบ้านที่ครูแบงค์สั่ง เดี๋ยวขอเปิดย้อนกลับไปก่อน อ่าการบ้านคืออันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะข้อที่สามนะครับครูแบงค์ทำให้ดูแล้วขออภัยด้วยถ้าเกิดครูแบงค์เขียนขี้เหร่นะข้อที่สามนะอย่าลืมตอบให้ครูแบงค์ด้วยข้อที่สี่ก็ทำให้ดูแล้วนะเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับต่อมาภาระงานคือข้อที่หนึ่งอ่ากับข้อที่สอง ทำยังไงล่ะครูแบงค์นี่ครับนักเรียนก็จับจำนวนเต็มเนี่ยบวกกันก่อน เห็นไหมครับเออส่วนสี่กับส่วนหกใช่ไหมครับส่วนสี่กับส่วนหกนักเรียนก็ไปหาคอรนอครับ เดี๋ยวครูแบงค์ลบก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่กับหกเนี่ยไปหาคอรนอทำเป็นคอรนอเท่าไหร่อ่ะ ครูแบงค์ใบให้อีกทำเป็นเท่าไหร่สี่กับหก เพราะว่านักเรียนบางคนทำไม่ได้ อ่ะสี่กับหกนะครับครูแบงค์ก็พามาหาคอรนอครับอ่ะสี่ หก เท่ากับอ่าอะไรคูณกันได้สี่ครับสองคูณกับสองใช่ไหมครับได้สี่อะไรคูณกันได้หกครับสองคูณกับสามใช่ไหมครับได้หก อ่ะจับคู่ครับ จับคู่มีคู่เดียวคือคู่สองที่เหลือก็ลอกมาหมดเลยครับอันนี้สองนี่ก็ลอกมาครับสอง ใช่ไหมครับสองตัวนี้เห็นไหม สองตัวนี้ก็ลอกมาครับก็คือสองแล้วก็สามเนี่ยก็ลอกลงมาครับ คอรนอของหกและสี่ก็คือสองคูณสองคูณสามใช่ไหมครับสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสามได้สิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำส่วนเป็นสิบสอง อ่ ข้อนี้ครูแบงค์พิมพ์ไว้ ก็คือทำส่วนเป็นสิบสอง ทำส่วน เป็นสิบ อ่าเป็นสิบสองนะครับทำตัวส่วนเป็นสิบสองนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูข้อต่อมาเลยข้อที่สองอ่าข้อที่สองนักเรียนก็จับจำนวนเต็มครับแปดกับหกบวกกันเห็นไหมครับอ่าจับบวกกันเลยครับได้เท่าไหร่ ต่อมาตัวเนี่ยเศษส่วนเนี่ยนักเรียนจะจับบวกกันไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยหกกับเก้าเห็นไหมครับ หกกับเก้าจับบวกกันไม่ได้นักเรียนก็ต้องไปหาคอรนอครับอ่ะครูแบงก์ก็พาหาคอรนออีกเหมือนกันครับหกกับเก้า ขอลบก่อน อ่าเลขหก แล้วก็เลขเก้าใช่ไหมครับอะไรคูณกันได้หกครับสองคูณกับสาม ใช่ไหมครับอะไรคูณกันได้เก้าครับสามคูณกับสาม นะครับ จับคู่เพื่อหาคอรนอครับ คอรนอของหกและเก้าใช่ไหมครับคือสามคู่แรกเห็นไหมครับแล้วก็สามไม่มีคู่แล้วก็สองไม่มีคู่เนี่ยก็จับมาด้วยครับสอง คูณสามเนี่ยคูณสามตัวนี้ไม่มีคู่แล้วก็คูณสามที่มันมีคู่เห็นไหมครับ อ่ะคูณครับสองคูณสอง สองคูณสามได้เท่าไหร่ครับสอง สามเป็นหก หกคูณสามได้สิบแปดอ่าหกคูณสามได้สิบแปดเพราะฉะนั้นคอรนอข้อนี้คือทำส่วนเป็นสิบแปดอ่าตัวแบงก์ก็พิมพ์มาให้ครับ อ่าพิมพ์ไว้ด้านบนก็ได้เดี๋ยวนักเรียนจะลอกตามนะครับถ้าเกิดพิมพ์ไว้ด้านล่าง อ่า ข้อนี้ก็เขียนลงไปครับทำ ส่วน เป็น สิบแปดนะครับอ่าสิบแปดโอเคไหมครับนักเรียนก็ไปทำส่วนเป็นสิบแปดนะครับข้อนี้ ข้อที่สองนะครับส่วนข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ทำส่วนเป็นสิบสองนะครับอ่ะครูแบงก์ก็ฝากพนักงานไว้สองข้อนะครับแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบสี่นะครับครั้งที่ยี่สิบห้านะครับอ่ะพอนักเรียนทำข้อแรกทำส่วนเป็นสิบสองเสร็จปุ๊บนักเรียนก็บวกลบกันเสร็จตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยนะครับต่อมาข้อที่สองนะครับนักเรียนก็ทำส่วนเป็นสิบแปดเสร็จปุ๊บก็นักเรียนก็บวกลบกันเสร็จตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอบครูแบงค์ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูแบงค์จะ replay ดูอีกข้อที่สามอ่าข้อที่สามใครลอกไม่ทันก็ลอกครับ ต่อไปข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่ replay ค้างไว้ก่อน อ่านักเรียนก็ pause วิดีโอไว้นะแล้วก็ จดนะครับจดอ่าจดไปนะครับอ่าข้อที่สามนะครับ อ่ะครูแบงค์ก็ขอจบการสอนครั้งที่ยี่สิบห้านะครับแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบสี่สำหรับป หก ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำ การบ้านนะครับหน้าสี่สิบสี่ด้วยนะครับอ่ามีทั้งหมดสี่ข้ออ่าสี่ข้อนะครับซึ่งครูแบงค์แสดงวิธีทำให้ดูแล้วสองข้อนะครับเหลืออีกสองข้อนะครับนักเรียนก็ทำเป็นการบ้านนะครับแล้วก็ส่งงานนะครับทางไลน์ห้องโดยอัพใส่อัลบั้มคณิตศาสตร์นะครับอ่าชั้นป หก นะครูแบงค์ก็ฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ